ท่านผู้ชมขาตอนนี้เจนุอยู่กับเจ้าของเพจปาฏิหาริย์พญานาคท่านอาจารย์ก้อนคำลำโขงครับวันนี้ท่านได้เกียรติมาชมภาพยนตร์พระสีวลีด้วยเดี๋ยวไปคุยกับท่านดีกว่าครับอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับผมมาชมภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับผม
ครับเป็นไงบ้างฮะเห็น
ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่แค่ได้มาชมหรือว่าตั้งจิต ร่วมกับผู้สร้างนี่ก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ได้ชื่อว่าสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาในยุคกึ่งพระพุทธกาล 2,500 กว่าปีถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลมากๆภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม ครับ สาธุครับอาจารย์ก้อนคำครับ
ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ในเรื่องของพญานาคด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องเพจพญานาค
ครับผม ครับผม
นะครับมีปาฏิหาริย์ต่างๆมากมายครับพญานาคเกี่ยวข้องอะไรกับพระศิวลีฮะ
คือในเรื่องของพญานาคเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระศิวลีก็ได้นะเพราะว่าพญานาคเนี่ยเขาเป็นภพภูมิที่ปรารถนาบุญ
อือฮึ
แล้วก็พระศิวลีเนี่ยอย่างที่ทราบว่าท่านเป็น พระเถระพระอรหันต์ที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภวาสนาปาฏิหาริย์
ครับผม
ดังนั้นการที่ได้ทำบุญกับท่านเนี่ย
อือฮึ
นะครับก็คือเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นไม่ว่าแต่พญานาคใครที่ได้ทำนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า เขาเรียกว่าได้บุญมหาศาลเลย
ครับ
วันนี้อย่างที่ได้มาชมเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญมหากุศลดังนั้นพญานาคเนี่ยเขาเป็นภพภูมิที่ปรารถนาบุญ
ครับ
ปรารถนาสิ่งที่มาเสริมมงคลดังนั้นการที่ได้ติดตามพระศิวลีการที่ได้ไปทำบุญถวายท่านในวาระต่างๆถือว่าเป็นมหากุศลดังนั้นพญานาคเขาก็จะ เขาเรียกว่าเขาจะไม่พลาดโอกาสแบบนี้
ครับ ครับผมขออนุญาตสักสองอย่างนะฮะอาจารย์ครับหนึ่งการบูชาพญานาค
ครับผม ครับ
นะครับบูชาอย่างไรนะครับบูชาแล้วให้ตัวเองมีความสุขสองบูชาพระศิวลี
ครับผม อืม
บูชายังไงให้ตัวเองมีความสุขครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพระศิวลีท่านมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภวาสนาแล้วก็ท่านเป็นผู้ให้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการที่จะบูชาพระศิวลีเราต้องเป็นผู้ให้
ครับผม
ให้นั้นคือว่าเวลาเราไปในที่ไหนที่ใดเนี่ยเราก็ต้องให้จิตใจเราปลอดโปร่งให้สิ่งที่ดีแล้วก็เช่นเดียวกับพญานาคพญานาคเราก็ต้องเป็นผู้ให้ดังนั้นถ้าเราไปบูชาพญานาคบูชาพระศิวลีเราก็ต้องเป็นผู้ให้
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะให้ในลักษณะใดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเคล็ดสำคัญ
ครับผม
ที่เราต้องน้อมจิตน้อมใจให้เข้าใจ
คือสรุปแล้วในใจของตัวเองเนี่ยนะครับต้องมีบุญเนาะ
ครับ ต้องมีบุญต้องมีบุญ
ครับทำดีนะครับทำใจตัวเองให้บริสุทธิ์แล้วครับแล้วที่สำคัญเนาะ
อืมใช่ครับผม
เราทำได้ง่ายๆก็คือการบริจาคทานคือเสียสละที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับให้อาจารย์เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมเลยก่อนนะที่ชมพวกเราอยู่ตอนนี้ครับมาชมภาพยนตร์พระศิวลีกันเยอะๆ
การบริจาคทานเสียสละเสียสละใช่ครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ ดังนั้นนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านทุกคนที่ติดตามเพจปาฏิหาริย์พญานาคก็ดีติดตามเพจคุ้มคำชะโนดก็ดีติดตามอาจารย์ก็ดีนะครับแล้วก็ติดตามการประชาสัมพันธ์ข่าวเกี่ยวกับภาพยนตร์พระศิวลีเรื่องนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านทุกคนแค่เราน้อมจิตน้อมใจร่วมอนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็ได้มาชมนี่ก็ถือว่าเป็นมหาบุญแล้วก็เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วยเป็นภาพยนตร์ที่ก็เรียกว่าถึงพร้อมด้วยคุณงามความดีนั้นก็เชิญชวนนะครับให้มาชมกันเยอะๆครับผม
โอเคขอบคุณอาจารย์มากครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนักแสดงนะครับค่ายเฮียนเรียนรักนะครับ ซึ่งมาให้กำลังใจภาพยนตร์พระสีวลีด้วย
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวไปคุยกับน้องๆดูครับ อันนี้น้องที
ครับ สวัสดีครับทีครับผมก็วันนี้ผีมาเจอกับพระเนาะ
ครับครับ ทีมาเจอกับพระสีวลีใช่ไหม
<laughs> พระศิวลีแต่ไม่เป็นไรเป็นผีดีไหว้พระได้ครับผมก็มาให้กำลังใจพี่ป๊อปครับผมก็ขอให้เป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีเรื่องของธรรมะ
ครับผม สาธุฮะ ครับผม ครับ
นะครับผมวันนี้ก็พาคณะมาด้วยน้องๆ
น้องๆหลายคนเลย
แล้วก็
พระเอกนั่นเลย
พี่ผู้จัดพระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ให้น้องๆได้แนะนำตัวไหมครับครับโอเค
ครับ ครับผม ครับผมตอน ได้ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับน้องๆฮะได้นะฮะได้นะฮะขออนุญาตพี่ป๊อป
ครับ อ่า เริ่ม
ได้
ขออนุญาตพี่ป๊อปแนะนำได้เลย
ครับผมนโมจินนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็ Ghost Runner ค่ายเฮียนเรียนรักครับ ตอนนี้ก็ on air จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 8 EP แต่ก็ยังอยู่ใน LINE TV อีก 2 ปีนะครับ เข้าไปชมแล้วก็ติดตามพวกเราได้นะครับ แล้วก็วันที่ 9 ธันวาคมนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือพี่ชาย by Bromance ภาค 2 นะครับ ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมโอเคน้องค่ะ
ได้ สวัสดีครับผมโน้ตบุญทัศน์นะครับจากซีรีส์ Ghost Runner นะครับผมก็คือ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับผมได้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากคนสวยขออนุญาตมาทางนี้เลยนะคะ
ได้
โอเคค่ะแนะนำได้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปานีเรืองนาถแห่งชานานะคะ มาจากซีรีส์ Ghost Runner ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาด้วยค่ะ
ครับหนังเรื่องพระสีวลีนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณทีมงานมากครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
พระสีวลี นาชาลีตี